สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทั้งหลายนะ วันนี้ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพนินจากันนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้นะครับก็มีการเพิ่มความสามารถใหม่ของอาชีพนินจานะเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะว่า ความสามารถที่เพิ่มมาใหม่นั้นมันคืออะไรนะครับ ความสามารถใหม่ ของ อาชีพนินจานั้นนะครับก็คือ การ เข้ามา ของ รูน ใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับรูนตัวนี้ จะเป็นรูนของคลาส 4นะครับที่เป็น S Star Rune ตัวมันนั้น จะสนับสนุน อาชีพนินจานะครับ สาย ดาวกระจายทางกายภาพ เท่านั้นนะครับสำหรับรูนตัวนี้ นะ รายละเอียดของมัน ที่สนับสนุนนะครับ มันก็จะสนับสนุน skill คลาส 4ที่ชื่อว่า Swift Shadow นะครับก็จะเป็น skill ตัวนี้นะครับ ซึ่ง เพื่อนๆที่เล่นนินจาก็ น่าจะรู้อยู่ว่า ความสามารถของ skill นี้มันทำอะไรได้นะครับ นะ มันอาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ครั้งนี้ มี rune เข้ามาช่วยเพิ่มความสามารถให้มัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า rune ตัวนี้ จะทำให้ skill Swift Shadow นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะครับกับคุณสมบัติรูนทั้ง3แถวนะครับ โดยเริ่มจากแถวที่1นะ คุณสมบัติมันจะบอกว่า เมื่อใช้ skill โจมตีเป้าหมายเนี่ย เป้าหมายนะครับจะถูกลด พลังป้องกันทางกายภาพสูงสุดถึง 30% นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะลดแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับรูนในแถวที่1นะครับที่ผมสุ่มได้นั้น มันก็จะลดพลังป้องกันทางกายภาพของเป้าหมายนะครับ สูงสุดถึง 26.9% นะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ผมก็ใช้ skill Swift Shadow นะครับโจมตีเป้าหมายข้างหน้า แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องมาดูพลังป้องกันทางกายภาพ ของเป้าหมายก่อนนะครับ พลังป้องกันกายภาพตัวนี้ จะอยู่ที่ 3236 นะครับนะ3236สำหรับพลังป้องกันกายภาพนะครับ จากนั้นเราใช้ skill Swift Shadow โจมตีนะครับ พลังป้องกันกายภาพ จะลดเหลือ 2,763 นะครับชั่วขณะหนึ่งนะครับ สำหรับในแถวที่1นี้คุณสมบัติมันนะครับ ก็ จะทำการลด พลังป้องกันกายภาพโดยตรงนะครับนะ ก็เห็นผลชัดเจนนะครับตามที่ ทดสอบไปเมื่อกี้นะครับ สำหรับ คุณสมบัติแถวที่2ของรูนนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มันจะลด cooldown นะครับ cooldown ของ skill Swift Shadow นะครับ ลดสูงสุดถึง 1.5 วินาทีนะครับ ถ้าใครอยากได้ ลด cooldown เยอะๆ ก็ จะต้องพยายามสุ่มให้ได้ถึง 1.5 วินาทีนะครับ เราได้เวลากันแล้วนะครับที่จะมาดู คุณสมบัติ ของรูนในแถวที่3นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรูนตัวนี้เลย ที่จะทำให้ อาชีพนินจา สาย ดาวกระจายทางกายภาพนะครับ มัน จะน่าเล่น ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เรา ไม่รอช้านะครับไปดูกันเลยว่าคุณสมบัติ ในแถวที่3นี้ มันดีอย่างไรนะ คุณสมบัติ ของรูนในแถวที่3นะครับก็คือว่า จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ ของ skill Ninja Swift Shadow นะครับ จากเดิม ที่ มัน จะต้อง ใช้งานนะครับ สกิลบนพื้นดินนะครับ หรือคุณสมบัติเดิมนะครับของสกิล Swift Shadow นี้ มันจะเป็นสกิลประเภท AOE สกิลนะครับนะ อันนี้ของเดิมนะ หลังจากเรา ติดตั้ง rune เข้าไปแล้วนะครับที่มีคุณสมบัติแถว3นี้ คุณสมบัติมันก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ คุณสมบัติใหม่นี้ก็คือ สกิล Swift Shadow นี้จะ สามารถ โจมตี เป้าหมาย ได้โดยตรงนะครับ เหมือนกับสกิลอื่นๆทั่วไปนะ เราลองมาใช้งานเลยนะครับกดสกิลนี่มันก็จะโจมตีเป้าหมายทันทีนะครับโดยที่ จะไม่มีการ ไล่สกิลบนพื้นแล้วนะ นี่นะครับ มันก็จะไปชนที่เป้าหมายที่อยู่ด้านหน้าทันทีเลย ก็ ถึงต้องบอกไงครับว่า มีคุณสมบัติ rune แถว3แล้ว ชีวิตการเล่น ของนินจาสายนี้จะเปลี่ยนไป อย่างโดยสิ้นเชิงนะครับ นอกจากนี้มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณสมบัติเพิ่มเติมอีก เล็กน้อยนะครับ ก็คือว่า เมื่อ ใช้สกิล Swift Shadow โจมตีเป้าหมาย นะครับ เสียชีวิตนะครับหรือตายไปเนี่ย ตัวเอฟเฟกต์ของสกิล Swift Shadow นั้นจะยังคงอยู่ในชั่วขณะหนึ่งนะครับ มันยังไม่หายไปทันทีนะครับ อันนี้นะครับก็ demo ให้ดูคร่าวๆนะ ก็ทดสอบกัน เรียบร้อยนะครับสิ้นสุดกันไปแล้วนะสำหรับ rune ใหม่ของอาชีพนินจาสายดาวกระจายทางกายภาพนะครับ หวังว่า ผู้เล่นที่เล่นอาชีพนินจาสายนี้อยู่ จะถูกอกถูกใจนะครับนะ เนื่องจากมัน เป็น rune ที่ buff นะครับความสามารถของ สกิล Swift Shadow นะครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ก็คือว่ามันดีขึ้นนั่นแหละนะ ถือว่าดีขึ้นจริงๆนะครับ เวลาโจมตีเป้าหมายเนี่ยเราก็โจมตีเป้าหมายได้โดยตรงเลยโดยที่ ไม่ต้องมามัวไล่บนพื้นแบบ AOE skill ทั่วๆไปนะครับนะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและ กลับมาพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปนะครับกับรายละเอียดอื่นๆนะครับ ของเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ